สาธุจ้า ขณะนี้เราเปลี่ยนสถานที่แต่ก็ยังเป็นเรื่องของวัวอยู่ดีนะวันนี้พวกเราได้ช่วยกัน ไถ่ชีวิตน้องวัวมา27ตัวซึ่งเป็นตัวเมียทั้งหมด แต่ทุกตัวก็มีลูกอยู่ในท้องด้วย ก็แปลว่าวันนี้เราได้ช่วยชีวิตถึง54ชีวิตแน่นอนว่า ทุกชีวิตนั้นก็จะอยู่ที่นี่ตอนนี้เราอยู่ในโรงงานทำไอศกรีม ที่เป็นของพวกเราทุกคน นะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเราบริจาคให้หลวงพ่อมาก็มาสร้างโรงงาน ทำไอศกรีม อันแรกก็คือเป็นการสร้างงานให้ลูกหลานนะแล้วก็ผู้สูงอายุได้มีงานทำ เรารีดนมวัวอยู่ตรงนู้นแล้วนมวัวก็ถูกนำส่งมา เป็นขั้นตอนนะเป็นกระบวนการอ้าวพระเอก
มาแนะนำนิดนึงครับ มีจุดไหนบ้างที่อยากจะแนะนำ
แนะนำที่ว่า เริ่มต้น
ครับ
อันนี้คือถังอะไร
ถังทำความเย็นครับ
ถังความเย็นพอนมมาแล้วทำยังไง
เอานมมาแล้วเครื่องเราต้องมาปั่นเองครับเครื่องต้ม
ฮะ อันนี้ต้มก่อน
ใช่ครับต้องมาต้มเอานมมาต้มแล้วก็มา
ต้ มเสร็จแล้ว
ส่วนผสมของไอศกรีมครับ เอามาใส่
ใส่นี้
ใช่ครับมาต้มเพื่อที่จะ
ต้องปั่นไหม
ต้องปั่นครับต้องปั่น
มันจะเป็นเครื่องเหมือนปั่นด้วยนะ พอปั่นเสร็จแล้วทำยังไง
ปั่นเสร็จแล้วเราก็ถ่ายออกมาจากตรงนี้ครับตรงนี้ปุ๊บ
นมออกมานี่
แล้วเราก็มาใส่เครื่องนี้เพื่อที่จะทำความเย็น
ทำให้มันเย็น
อุณหภูมิใช่ให้มันเย็นลง
จากนี้ร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมาเย็น
ทำให้เย็นใช่
แล้วทำอะไรต่อ
พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บพอมันเย็นได้ที่แล้วเราก็เอาออกจากตรงนี้ ไปที่เครื่องนู้นเลยครับ
เครื่องตัวนู้นไปทำอะไร
เครื่องเพื่อที่จะปั่น เป็นไอศครีม
ไอศครีม
ใช่ครับมันจะเริ่ม
โอเคแต่พวกเราเข้าใจเนาะเอามาแล้วมาต้มต้มแล้วทำให้เย็นจากเย็นก็ไปทำไอศครีมนะจ๊ะ ทำเสร็จหรือยัง
ตามมาครับตามมา
เพราะทุกคนอยากจะกินแล้ว
อันนี้คือ
จ้า
อันนี้ก็เครื่องเดียวกันครับเครื่องเดียวกันตัวนู้น
จ้า
เครื่องเดียวกัน
ครับอันนี้ต้มร้อนอยู่ครับอันนี้ก็ต้มอันนี้คือเป็นเครื่องแช่เหมือนกันกับเครื่องนู้นเลยครับ
ทำให้เย็น
ใช่ครับทำให้เย็นครับตอนนี้ต้มทำความสะอาด
จับดูแล้วเย็น ใช่
ครับ
ทีนี้มาขั้นตอนสำคัญ
นี่กำลังปั่นเลย
ตอนนี้คือ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นเครื่อง
อันนี้เป็นเครื่องปั่น
ที่เย็นเจี๊ยบ
เพื่อทำให้มัน smooth ครับเหมือนว่า
แล้วอันนี้
ทำให้มัน เหมือนกันครับ
เครื่องเดียวกัน
ทำใช่ครับ
ทำหน้าที่เหมือนกัน
ก็สลับกันใช้หลวงพ่อครับ
อันนี้ปั่นเริ่มปั่นเพื่อให้มันเป็นไอศครีม
ใช่ครับ
พอปั่นเสร็จแล้วเอาไปไหน
ใส่กล่องครับมันก็จะมีกล่องมานี้
เป็นกล่องนี้
อันที่เราแพ็คไว้
ในกล่องมีไอศครีมใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยครับก็ได้ครับเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มัน
ทีหรือยัง โอเค
สมมติถ้าแต่ว่าก็จะใช้เวลานานนิดนึงครับแต่วันที่
โอเค แต่พวกเราใจร้อน อยากจะกินไอติมเร็วๆใช่ไหม ไอติมมีพร้อมที่เราทานหรือยัง
มีครับมีอยู่ครับมีที่ตู้แช่มีหมด
โอเคจากนี้เขาจะมาใส่กล่องเนาะ ใส่กล่องแล้วมีการทำเป็นถ้วยไหม
มีครับมีก็จะมีใส่ถ้วยใช่ครับ
ใส่ถ้วยก็มีใส่เป็นกล่องก็มี
ถ้วยเราต้องตักเอาตัก
ไอ้กล่องเล็กๆที่ทำลายลูก
อันนี้เป็นฝาปิด
เป็นฝาปิดนะ
ใช่เป็นฝาปิดครับ
โอเคนี่นะ
ใช่ครับมันจะเป็นฝาปิด
ฮะ เอาละเอาละ สาธุ ต่อมา นี่คืออะไร
อันนี้เครื่องละอันนี้วิปครีมครับวิปครีมเพื่อที่จะทำไอศครีม
ทำไอศครีม
อันนี้ไว้ทำไอศครีม
เป็นส่วนผสมของไอศครีมหรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นวิปครีม เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าแห่ๆเลยใช่ไหม เราทายที่ว่าเปิดมาจะเจออะไร ไอติมใช่ไหมลูก นี่ไงไอติมชัดเจนเลยใช่ไหมลูก ไม่รอดแน่นอนเลยใช่ไหมลูก อันนี้คืออะไร นี่ก็ไอศครีมอันนี้ฮอกไกโดมีชื่อด้วยนะไอศครีมช็อกโกแลตลูก ช็อกโกแลตอันนี้ฮอกไกโด
อันนั้น
อันนี้อะไรลูกสตรอเบอรี่ ถ้าทายถูกให้เลย
ไม่ถูกฮอกไกโด
ฮอกไกโด ฮอกไกโด
เราไม่ได้กินแล้วเนี่ย
อันนี้ฮอกไกโด
อาจารย์นึกว่าแล้วสตรอเบอรี่อยู่ไหนเปิดสิ
สตรอเบอรี่มีไหม
สตรอเบอรี่ยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กำลังจะทำใช่ครับ
พรุ่งนี้นะเอาใครจะอยู่ทานพรุ่งนี้ก็นอนที่นี่เลย
อันนี้คือสตรอเบอรี่สดครับอันนี้แช่ไว้เป็นเครื่องทำทั้งหมด
อันไหนที่เป็นถ้วยแจกได้ไหม
เป็นถ้วยใช่ไหมครับ
อันไหนลูก
เดี๋ยว ผมต้องอันนี้ครับ ยังไม่ได้ตักไว้เดี๋ยวผมตักไว้เอาไว้จะกินทานไหม
อันนี้ทานได้หรือเปล่า
อันนี้พร้อมทานยัง
ได้ครับได้ครับ อันนี้ได้ครับ
โอเคแจกเลย
หยิบได้เลยครับ
อันนี้ลองชิมไว้ก่อน
หยิบทานได้เลย
เดี๋ยว
จ้า
สตรอเบอรี่ยังไม่ได้ หมดมันหมด
จ้า
อัน จะดูมีครับมีครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตักให้ก็ได้ครับ
โอเคลูก
เยอะอยู่เดี๋ยวจะตักให้กัน
ช้อนอยู่ไหนลูก เดี๋ยวดูก่อนแอบดูก่อน อันนี้อ๋ออันนี้สตรอเบอรี่ที่แช่ไว้ลูก เดี๋ยวอันนี้ต้องไปทำเป็นไอศครีมก่อนนะ
จะทานหมดเลยไหมครับเดี๋ยวผมจะได้ตักนะฮะ
อันนี้ต้องตักนะ
ใช่ต้องตักเอา
เอาลอง คือเวลาไม่ได้ครับหลวงพ่ออันนี้ต้องตักเอาครับ
อันนี้เป็นถ้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวผมตักให้
อ๋ออันนี้ต้องตักแล้วมีถ้วยไหมล่ะลูก
มีครับหลวงพ่อครับ
อ๋อเดี๋ยวได้ทานได้แล้วล่ะแต่ต้องมีถ้วยตัก
อันนี้ตักได้ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมตักแจกเลยก็ได้
โอเคตักแจกแล้วถ้วยอยู่ไหนอ่ะลูก
แต่เดี๋ยวผมไปเอาถ้วย
ไป
เราจะทานไหมครับหลวงพ่อ ก็จะสี่โมง
เดี๋ยวให้น้องเขาแจก
ครับ เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ครับ
จ้าสาธุลูก
โทษนะครับ
ไอติมเต็มเลยนี่วานิลา นะอันนี้มันวานิลาเนาะ
น่าจะเยอะอยู่
โอเค จ้ะ อันนี้ก็วานิลาอันนี้ช็อกโกแลตใช่ป่ะ
ช้อนอยู่ รบกวน ใช่ครับ <laughs> อยู่ไม่ได้
ใครอยากจะทานไอศกรีมมารับตรงนี้นะจ๊ะช่วยกันลูก
เลี้ยงลูกๆหลวงพ่อได้ไม่รู้
โรงงานนี้เป็นของพวกเราทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมา
ใช่เยอะครับเยอะครับ
เพราะว่ามันเหมือนเรา
เพราะไอศกรีมต้องเป็นของพวกเราเหมือนกัน
ใช่
ครึ่งปีได้ไหม
ก็ได้
ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่วันนี้ถ้าทำแบบนี้เยอะๆก็ลูกๆหลวงพ่อก็อิ่มเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาเลยจ้ะ
รบกวนหยิบไอ้ที่ตัก
หยิบที่ตักให้หน่อย
ขอบคุณครับ
จ้ะ
แกะได้เลยครับแกะได้เลยครับ
แข็งแรง สาธุจ้า
ต่อแถวได้เลยนะครับมีช็อกโกแลตด้วยครับ
เข้าแถวจ้า
มีช็อกโกแลตด้วยนะ
ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่โรงงานไอศกรีม
นี่นะครับหยิบได้เลยนะครับ
พนักงานทำไอศกรีมของเราก็ กำลังตักแจกกัน เราได้มาดูขั้นตอนการทำไอศกรีมที่เป็นมีมาตรฐานถึงเราจะเป็นโรงงานเล็กมาก แต่เราก็ทำอย่างสะอาด ถูกหลักอนามัย และที่สำคัญก็คือไอศกรีมนี้ต่อไปก็จะมีอย.รับรองเรื่องอย.ก็คืออาหารและยา เราทำได้หลายรสชาติเลยนะมีสตรอเบอรี่มีวานิลามีช็อกโกแลตมีฮอกไกโด เท่าที่หลวงพ่อจำได้นะก็มี 5-6 รสชาติ แต่วันนี้เรามาเนี่ยเป็นการพิเศษก็คือว่า
สตรอเบอรี่ไม่มีครับ
ให้มาเห็นการผลิต และที่สำคัญก็คือให้พวกเราได้เห็นไอศกรีม
สตรอเบอรี่ยังไม่ได้ผลิตเดี๋ยวพรุ่งนี้
สดๆใหม่ๆนะ <laughs> ไอศกรีมนี้ไปไหน ส่วนแรกก็คือไอศกรีมนี้ก็จะไป ให้ผู้ป่วยให้คนชราให้เด็กๆได้ทานกัน ส่วนที่สองก็คือญาติโยม
ครับ
นะ ที่หลวงพ่อไปไหน ก็จะมีไอศกรีมไปด้วยให้ญาติโยมไปทานกัน แขกที่ไปวัดพระน้ำพุทุกวันอาทิตย์ก็จะได้ทานไอศกรีมทุกวันอาทิตย์เลย
ได้ครับได้ครับ
โรงงานนี้ยังไม่ใช่โรงงานใหญ่โตนักเราผลิตได้วันหนึ่งก็เป็นหลักพันๆถ้วยนะ แต่ว่าเรามีทุกวัน
เยอะเลยครับ
แต่ถ้าใครที่ สนใจนะ อยากจะสนับสนุนก็ดีหรือว่า อยากจะขอเราไปบริการในงานกุศลงานบุญ
นั่น มันจะอยู่ในถังแล้วอยู่
เช่นการเปิดโรงทาน
ใช่ครับต้องใส่
การจะไปเลี้ยงเด็กเด็กกำพร้าก็ดีหรือว่า เด็ก ที่มีความบกพร่องทางสมอง หรือบ้านพักคนชราอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ยินดีนะร่วมบุญด้วย อันนี้ก็เล่าญาติโยมฟังเพื่อเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้เนี่ยเพื่ออะไร เราพ่อมีงานมากมาย แต่งานนี้ก็เป็นงานของ บุญและก็ความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าโรงงานนี้เนี่ย ก็ไปเชื่อมโยงกับ ฟาร์มวัวของเราฟาร์มวัวนมของเรา รีดนมวัวทุกวันแล้วก็นมมาส่งที่นี่ ตรงจุดนี้ก็ทำเป็นไอศกรีม ที่ญาติโยมได้เห็นเป็นถ้วยๆนี้ นี่เองญาติโยม วัวเรากินหญ้าจากที่เด็กๆปลูกคนชราปลูก ก็ได้มีงานทำกัน ญาติโยมก็คงเห็นนะว่าทุกๆคนได้รับประโยชน์และความสุขร่วมกัน แต่โรงงานนี้เกิดขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงนะของพวกเรา ที่ช่วยทำตาม ความฝันของหลวงพ่อกันแล้วกันนะฮะ หลวงพ่ออยากมีโรงงานทำไอศกรีม ต่อไปคืออะไรความฝันหลวงพ่อต่อไปก็คือเราจะทำโรงงานทำหนังปลากรอบ อีกไม่นานนะญาติโยมก็ได้เห็นโรงงานหนังปลากรอบอยู่ด้านนี้ หนังปลานี่ก็เป็นปลาที่เด็กๆช่วยกันเลี้ยง พอเลี้ยงปลาได้เลี้ยงหอยได้แล้วก็มาทำหนังปลากรอบทำหอยกรอบนะ เราโชคดีมากที่เรามีเชฟระดับมิชลินเนี่ยมาเป็นผู้ดูแลนะเรื่องของอาหารเหล่านี้ทั้งไอศกรีมทั้ง ปลากรอบนะ หลวงพ่อก็อยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย หลวงพ่อมองไปถึงเด็กๆเด็กบ้านนอกที่ไม่มีอาหารกินกัน เช้ามาไม่ได้กินข้าวไปโรงเรียนลองนึกดูก็แล้วกันนะ ตอนนี้การขาดแคลนอาหารกำลังเกิดขึ้นในโลก หลายประเทศนะมีคน ไร้บ้าน นอนตามข้างถนนหนทางรอรับอาหารจากคนใจดีนะใจบุญ เอามาให้เอามา แบ่งปันกัน และหลวงพ่อจึงมีแนวคิดว่าเราต้องทำผลิตอาหารเองเพื่อไปเลี้ยง คนที่ขาดแคลนโดยเฉพาะเด็กๆเด็กไปโรงเรียนถ้าไม่ได้กินข้าวเช้า สมองเขาก็คงจะเรียนไม่เก่งแน่ๆแหละนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีอาหารให้เด็กกินอย่างเพียงพอ สมองก็จะดีขึ้น ซึ่งก็แปลว่าเขาจะเรียนเก่ง และสำคัญก็คือหวังได้ว่าวันข้างหน้าเขาอาจจะเป็น พลเมืองที่ดีของบ้านเมืองเรา วันนี้พวกเราชาวนาถะซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ร่วมกันไถ่ชีวิต โคนม แต่ก็เป็นโครงการที่เราทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว แต่โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่หลวงพ่ออยากให้ทำ มาตั้งแต่ต้น วัวบางตัวนั้นพอเขาไม่ให้น้ำนมแล้วถ้าอยู่ที่ฟาร์มเดิมเนี่ย ยังไงเขาก็ไม่รอดแน่นอนนะ เพราะว่าวัวเหล่านี้สุดท้ายก็ต้องถูกส่งโรงฆ่าสัตว์ เมื่อเขาไม่ให้นมเขาก็ต้องเสียเนื้อเสียเลือดเสียเนื้อนะ แต่หลวงพ่อไม่เคยฆ่าวัวฆ่าควายเลย ไถ่ชีวิตก็มาเป็นพันๆตัวแล้วญาติโยม ไม่เคยมีตัวไหนนะต้องเสียชีวิตด้วยการถูกเชือดถูกฆ่า แต่ถ้าวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่า พวกเราได้บุญมากกับการที่ไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาเราไถ่ชีวิตวัว ได้27ตัวแต่ในท้อง ยังมีลูกอีก27ตัวก็แปลว่า เราได้ช่วยถึง54ชีวิต แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราวันนี้เราไถ่ชีวิตกระบือควายเนี่ยนะมาได้อีก10ตัวญาติโยม ขอพุทธนาและทุกบุญ จนถึงวินาทีนี้ทุกคนก็ยังรู้สึกโอ้มีความสุขมากนะกับวันนี้ของเรา วันนี้วันอาสาฬหบูชา แต่ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นวันสำคัญของโลกนะเป็นวันที่ พระรัตนตรัยบังเกิดขึ้นในโลกญาติโยม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ และพระสงฆ์สาวกบังเกิดขึ้น ในวันนี้ในครั้งพุทธกาล ท่านสอนให้เรา อยู่กันด้วยเมตตาธรรมเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก แต่สิ่งที่ญาติโยมได้เห็นทั้งหมดนี้ก็มาจากพวกเรา คนละไม้คนละมือ คนละกำลังศรัทธาเรามาร่วมกัน เราจึงสามารถช่วยชีวิต วัวได้มากมายจากวัวนมกลายมาเป็นไอศกรีมอร่อยๆให้ลูกหลานเราได้ทานกัน หลวงพ่อขอบูชนาทุกบุญนะที่ทำให้หลวงพ่อมีความสุขในวันสำคัญในวันนี้ ก็เป็นเหมือนประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งที่หลวงพ่อก็จะจดจำเอาไว้ว่า ในปีนี้พวกเราได้ช่วยวัวนม ที่ตั้งท้อง27ตัว พวกเราทุกคนรักชีวิต สัตว์ทั้งหลายก็รักชีวิตเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั้นสิ่งที่เราต้องมีแน่ๆก็คือ มีเมตตาธรรมต่อกัน วัวรอดชีวิตได้เพราะเมตตาธรรมของพวกเรา เขารอดชีวิตแล้วเขายังตอบแทนเราด้วย น้ำนม และกลายเป็นไอศกรีมอร่อยๆที่ทุกคนรับประทานอยู่ในขณะนี้ หลวงพ่อขอโมทนาทุกบุญ นะ และขออวยพรให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนลูกหลานทุกคน ประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จอันดีงาม โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร
สาธุ